สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ EP นี้ครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ ยังมองหา นะครับหรือว่าต้องการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเอาไว้ใช้งานในช่วง ก่อนเทศกาลปีใหม่นะครับหรือว่าเทศกาลปีใหม่ก็ดีนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับทางร้านเรา รับจัดชุดนะครับชุดมินิตามงบ ของท่านเองนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังต้องการยังขาดเหลือตัวไหนก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับเดี๋ยว EP นี้นะครับเป็นคลิปเช้าประจำวันพฤหัสที่ 19นะครับเดือนธันวาคม 2567 นะครับผมมีในส่วนของ Power Amp แบรนด์ Microtech นะครับมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับมีอยู่ 3 รุ่นนะครับ3รุ่น 3 ซีรีส์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวแรกเลยนะครับจะเป็นตัวยอดนิยมนะครับตัวแรกจะเป็นตัวยอดนิยม Microtech MT 4800นะครับสำหรับตัวนี้ MT 4800นะครับตัวนี้ขับ 4x4 ได้สบายๆนะครับ Channel 1ก็ขับ sub bass ไปนะครับ2ก็ขับ sub bass เสียงกลาง3 4ก็ขับเสียงกลางนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เป็นตัวยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของแบรนด์ Microtech ก็ว่าได้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับสเปคเขานะครับที่ 8 โอห์มนะครับต่อ Channel นะครับจะอยู่ที่ 800 วัตต์นะครับตัวนี้ถ้า 4 โอห์มนะครับจะอยู่ที่ 1,200 วัตต์ต่อ Channel นะครับก็ถือว่าเป็นแอมป์ class H นะครับที่ ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของแบรนด์ Microtech นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับMT 4800นะครับเราขายอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับมือหนึ่งนะครับ 15,000 กับอีก 500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับขับชุด 4x4 ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม 4x4 ได้สบายๆนะครับ MT 4800นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวรุ่นเล็กนะครับเป็น4 Channel รุ่นเล็กนะครับ MT 4400นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 10,000 กับอีก 300 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับส่วนมากจะนิยมขับเสียงกลางขับมอนิเตอร์นะครับ เสียงแหลมได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสเปคเขานะครับที่ 4 โอห์มต่อ Channel นะครับ จะอยู่ที่ 600 วัตต์นะครับ คูณ ต่อ Channel นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นตัว2 Channel นะครับเป็นตัวน้องเล็กนะครับMT 800นะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าขับ 18 นะครับ18 ข้างละ 2 ได้นะครับ Channel ละ 2 ได้สบายๆนะครับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp Cut Head นะครับ2 Channel ของ Microtech ก็เราก็มีจำหน่ายนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 9,600 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 9,600 บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถาม 095-2246497 และก็ 087-4217464 นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับมีจำหน่ายนะครับสำหรับแบรนด์ไมโครเทคนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับมีเยอะนะครับในสต็อกนะครับผม ราคานี้ยังไม่รวมจัดส่งนะครับราคาหน้าร้านนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Mix XR 18 นะครับยังอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ 21,000 บาทนะครับสำหรับตัว XR 12 เมื่อวานได้มา 1 ตัวนะครับขายไปแล้วนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับติดจ้องนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp Martin นะครับ MT 18,000 นะครับตัวนี้ราคา 12,500 บาทนะครับก็มีอยู่ประมาณ 3-4 แท่นนะครับ MT 20,000 นะครับตัวนี้แถบนี้นะครับราคาอยู่ที่แท่นละ 14,500 บาทนะครับ ครับผมตัวนี้ผม ช่วงเย็นๆนะครับขายไปแล้วนะครับยังไม่เอาออกมาโชว์นะครับเดี๋ยวนะครับแรงๆนะครับ18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้ต่อ channel โอ้แรงๆเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์มาตินแบรนด์ไมโครเทคก็ดีนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงด้านหลังผมนะครับ มีเยอะนะครับสำหรับตัว 15 นิ้ว 12 นิ้วไม่ว่าจะเป็น sub bass 18 นิ้วนะครับมอนิเตอร์ตู้ 1x1 นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าเป็น 2x2 นะครับตู้ Amazon นะครับก็มีนะครับ Amazon นะครับของแบรนด์ร้านนะครับใบละ 3,800 บาทนะครับตัวนี้เป็นปากโหลดเรซินนะครับแล้วก็จะเป็นของช่างน็อตนะครับของช่างน็อตใบละ 3,200 บาท เป็นโหลดไม้นะครับของช่างน็อตนะครับผม โหลดไม้นะครับตัวนี้นะครับไม่ว่าเป็นเทอร์โบ VV นะครับมีจำหน่ายนะครับสำหรับตัว 18 นิ้วตะแกรงฉีกนะครับ หูจับจะเป็นซอกไม้นะครับสำหรับแบรนด์ของช่างน็อตมหาสารคามนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับใบละ 2,700 บาทนะครับเป็นตู้เปล่านะครับหูจับซ้อไม้นะครับตัวนี้ ตะแกรง ฉีกนะครับขอบเหล็กไม้อัด 20 มิลนะครับตัวนี้จะเป็นสูตร BV นะครับ สูตร BV นะครับตัวนี้ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็น AJ นะครับเป็นตัว 10 นิ้วนะครับ AJ Audio Jockey นะครับตัวนี้ เหลืออยู่2ใบนะครับพร้อม rack นะครับตัวนี้ 16,000 บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับใครที่ยังมองหา ตู้ AJ นะครับ Audio Jockey นะครับตู้พร้อมดอกนะครับ 16,000 บาทนะครับคู่นี้นะครับพร้อม rack นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาชม ในส่วนของตัว rack นะครับ rack compact นะครับเข้ามา 1 ตัวเมื่อวานครับตัวนี้ rack เครื่องปรุงนะครับ 2,500 บาทนะครับสภาพสวยนะครับ ตัวนี้เป็น rack compact นะครับตัวนี้จะ 6U 6U น่าจะลึก10 16ไม่รวมฝานะครับ 16 ไม่รวมฝาท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว rack compact นะครับตัวนี้ สนใจจะสอบถามเข้ามาได้ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับ แล้วก็จะเป็น Modify นะครับยังอยู่นะครับ PS นะครับ 1,600 นะครับผม แอมขับเบสนะครับขับกลางก็มีนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับไม่ว่าเป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟของใหม่นะครับตัวนี้ของใหม่ ตัว 2U นะครับจะอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ ตัว 1U จะอยู่ที่ตัวนี้เป็น2เบเกอร์นะครับ2เบเกอร์ 2,600 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วจะเป็นของคมสันนะครับคมสันจะอยู่ที่ 1,350 บาทต่อตัวนะครับปลั๊กขนาด 1U นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอจบการ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ